ว้าว
เร็ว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 ใส่ไปเลย
นั่นแหละอีตอนพริกใครจะทำ Sorry แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
วันนี้บอกเลยว่าเมนูง่ายแบบง่ายมาก
ง่ายมากเป็นเมนูประจำบ้านของทุกบ้านที่ทุกคนแบบชอบทำมากๆอุ้ย
เสียงลูกเสียงลูก
บ้านเรามีผีหรือเปล่า
ไม่เมนูนี้เหมาะกับลูกไงเหมือนเราจุดธูปแล้วลูกรู้เรียก
เฮ้ย จริงๆอันนั้นคือลูกต้องตายแล้ว
การจะพูดชื่อเมนูปุ๊บลูกรู้เลย
คือจริงๆนะลูกก็ชอบพี่กายก็ชอบ
อืม
หนูชอบไหม
หนูชอบหนูคิดว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นเมนูที่เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าแค่ชื่อเมนูก็ดูแบบขนลุกแล้ว
โอเค ขนลุกมากนะชื่อเมนูนั่นก็คือไข่เจียวยกทรงยกทรง
ไข่เจียวยกทรงอยู่ที่วันนี้เราจะยกทรงอะไร
จะยกทรงหมูสับ หรือจะยกทรงทูน่า หรือจะยกทรงไก่
แต่วันนี้เราจะทำตามสูตรเขาจริงๆเป็นสูตรที่เราเนี่ยนะได้มาจากเพจที่ชื่อว่ายอดเชฟไทย
เออใน Facebook เนี่ยนะ หนึ่งจุดสอง ล้านนะ
วิว
วิว
ยอดแชร์ สี่พัน กว่าจะ ห้าพัน แล้ว
เยอะมากอ่ะ
มันนึกภาพมันก็คือน่าจะเป็นไข่เจียวคอนโด
เราก็อยากจะลองดูว่าไอ้ไข่เจียวยกทรงเนี่ยมันจะเด็ดกว่าไอ้ไข่เจียวธรรมดาหรือเปล่า
มาเปิดดูดีกว่าสูตรไข่เจียวยกทรงทูน่า
ครั้งที่แล้วเราทำหม้อเล็กกว่านี้หน่อยผมใช้สามฟองหม้อแบบนี้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยผมเลยใช้สี่ฟองนะครับ ตีแล้วเนี่ยดูน้ำมันท่านผู้ชมครับว่าเราใช้เท่าไหร่น้ำมันก็ไม่ใช่ท่วมนะครับประมาณนี้ ให้เขาร้อนเลยครับแล้วผมก็จะมีมะนาวหน่อยครับแล้วก็น้ำปลา อืมตีให้เข้ากันทีนี้ท่านผู้ชมชอบที่จะใส่อะไรใส่ลงไปได้เลยในนี้นะครับผมจะมี ปลากระป๋องเป็นทูน่าในน้ำมันนะครับแล้วไม่ตีแล้วนะครับตอนนี้เทคนิคตอนนี้ก็คือคนอย่างเดียวครับ อ่ะคนแบบนี้ครับ อ้าวใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็มีอย่างนี้ท่านผู้ชมครับพายพลาสติกที่ทนความร้อนหน่อยครับดันไข่สุกเข้าไว้ตรงกลางเพราะว่าตรงกลางมันหนาใช่ไหมครับมันยกทรงนี่มันหนา รอบๆจะเจอความร้อนหมดตรงกลางจะเจอความร้อนยากเพราะนั้นผมก็พยายามผลักไข่ดิบเนี่ยให้ออกไปอยู่ข้างนอกก่อนครับไฟห้ามเบานะครับเพราะถ้าไฟเบามันจะไม่ฟูขึ้นก่อนพลิกถ้าสมมติน้ำมันเยอะเกินไปเตรียมเอาน้ำมันออกบ้างก็ได้สมมติน้ำมันมันเยอะเราก็เทอย่างนี้ครับ แต่ข้อสำคัญคือกระทะต้องไม่ติดครับหัวใจเลยถ้าติดไข่ติดกระทะเมื่อไหร่กลับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหม้อที่เราทอดเนี่ยมันต้องเป็นทรงกระบอกนะครับมาแล้วครับผมจะกลับนะครับ เวลากลับสอดลงไปแล้วเรายกไปพร้อมๆกันอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ อู้เรียบร้อยครับ
นั่นแหละ อีตอนพริกใครจะทำมาค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาเลือกหม้อก่อน
เลือกแล้วค่ะ
ไหน อ่ะ มา
ของพี่เขาอาจจะหม้อเล็กนิดนึงของเราเป็นห้าฟองแล้วกัน โอ้โอ้
อุ้ยเหลออ่ะ sorry sorry
ห้าฟองแล้วโอเค
พี่เขาไม่ได้ปรุงอะไรเลย เขาปรุงแต่น้ำปลากับมะนาวอย่างเดียวอ่ะ
มะนาวใช่
หนูคนเลยนะ
อ่ะได้คนเลยเดี๋ยวเอามะนาว
ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราทำไอ้นี่ให้ร้อนไหม
น้ำมันเหรอ
เออ หูน้ำมัน นี่คือน้ำมันใช่ไหมคะ เราต้องใส่ไม่เยอะมาก ใส่ไม่เยอะมาก พอแล้วบอกพี่ไก่
เดี๋ยวนะ
พอพอ
อ่ะ
ใส่มะนาวเข้าไป แล้วก็น้ำปลานะคะ เราใส่ไม่ต้องเยอะ น้ำปลาช้อนหนึ่งอย่างนี้พอไหมคะ
อ่ะใส่ได้เอาไปอีกช้อนแถมแถม
อืม
ได้โอเคเพราะเราห้าฟอง
อืมทูน่าในน้ำมัน
อ่า
โอเค
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวดูกัน
ไหนๆเราแกะมาแล้วเราก็ใช้ให้คุ้ม
อืม
หมด
อืม
อุ้ยได้แล้วนะ
แป๊บนึง ทำไมเราต้องเขี่ยนะที่รักเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะสุกยากมันต้องเขี่ย มันออกข้างนอก
ไม่กินไม่ ไม่จริงๆไม่ อ่า นี่แหละความท้าทาย บอกว่าเมนูแป๊บเดียวมันคือเมนูไข่เจียวมันคือทำแป๊บเดียว
หรือว่าหนูลองทำไปก่อนเดี๋ยวพี่กายมาพี่กายรู้แล้วว่าเราขาดอุปกรณ์อะไร
โอ้โห กูตำต้มซุปหรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ย
สรุปแล้วตะกี้นี้คือ fail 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 เราก็เลยลองเดี๋ยวลองเปลี่ยนอุปกรณ์ลองใหม่
เราก็ลองใหม่
ลองใหม่
ไม่เป็นอะไร
ผิดเป็นครู
เรายังใช้หนูหนูตีใหม่เลยนะ
อ่า
ตีไข่ใหม่เลย ว่าแล้วได้ยินเสียง
ในระหว่างที่ ไนล่าร้องไห้ เดี๋ยวผมทำ ปั๊บห้าฟองแต่ตอนนี้ประเด็นมันคือไซส์ไอ้นี่ของเราเนี่ยมันใหญ่มากเราก็อาจจะต้องเพิ่มไข่จากห้ามาเป็นสิบไหมก็คือถ้า fail ก็คือนั่นแหละเจ๊งครับผมเจ๊งบงอ่ะเก้าฟองไป
Okay.
เก้าเป็นเลขที่ดีอ่ะ มะนาว แต่ของเขาครึ่งลูกเลยนะอืม แล้วก็ น้ำปลา ตีไข่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปผสมมนุษย์
เป็นยังไงบ้างคะ
นี่ตอนนี้ตีไข่แล้ว
อืม
เหลือขั้นตอนคือใส่ทูน่า
ถ้าสมมติรอบนี้ไม่ work อีกเราจะทำยังไง
อ๋อ ก็ปิดเทปก็จบ ร้อนแล้วค่ะ
ว้าว
แล้ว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 ใส่ไปเลย
โอ้ยแต่มันไม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะ เอาจริงๆ เฮ้ยใช่
เราต้องดึงไปเรื่อยๆนะ ไม่นั้นตรงขอบมันจะไหม้
ว่า
อ่ะ โอเค เทน้ำมัน test test test
พี่ฮารุทำตั้งแต่แรกก็จบ วันนี้เป็นเมนูของเธอ
โอ้โห โยน โยนที่ให้เลย
ไข่เจียวยกทรงยาย ยกทรงยาย เพราะว่ามันย้วยมาก
นิดเดียว นิดเดียว
พี่กายไม่ต้องเสียใจไป เพราะอย่างน้อยก็ยังดูดีกว่าไข่น้ำเรา อันแรกนะ
อืม เลิกแล้ว วันนี้เป็นจะเป็น อี พี สุดท้าย
บ้าอย่าเพิ่งตัดพ้อ เราเคยเฟลช่วงแรกมามากกว่านี้ อันนี้หน้าตาไม่ได้รสชาติอาจจะได้นะ นี่
โหร้อนๆเลยดูควันอันไหนลองรสชาติดูสิ
ดู พี่กายกินก่อนนะ
มีมีกลัวด้วย
ระวังลิ้น
ได้
ก็คือไข่เจียวแหละ
ไข่เจียว แต่ปกติที่ทำไข่เจียวคือไม่เคยทำไข่เจียวที่มันมีปลาทูน่า
คุณน่า
เข้ากันมากเลยอะ
อืมอร่อย
แต่มันนุ่ม
นุ่ม
ด้วยความที่มันแบบไม่มีพื้นที่กระจายมั้งมันมันหนาไง
มันไม่ใช่ไข่เจียวกรอบนะ มันเป็นไข่เจียวนุ่ม
อืมอืมอืม
อร่อย
แต่อันนี้อร่อย แล้วเวลากินไปได้รู้สึกถึงแบบแบบเนื้อไข่แบบเยอะๆอ่ะ
เออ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 
เอออยากลองชิมไข่เจียวไหม
อุ้ยมันร้อนอ่ะ
เป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ เป็นไง
ไม่ร้อนไม่ร้อน เคี้ยวเลยลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยกว่าไข่เจียวแบบธรรมดาหรือว่าอร่อยเหมือนเหมือนกัน
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เหรอ มันนุ่มใช่ไหม ต้องยกเครดิตให้พี่ยอดเชฟไทยนะ
อืม
คือคือเครดิตอันเนี้ยไม่ใช่เครดิตสูตร
อืม
แต่แบบเก่งที่สามารถแบบปุ๊บพลิกแล้วมันคว่ำได้เลยอ่ะ
คือมันจะมันเอางี้ดีกว่าลองทำกันดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่แบบ
ไม่ง่าย
แบบ
อีกอันหนึ่งที่คิดว่าน่าจะน่าน่าจะแบบแจ๋วตรงที่เราทำผิดมาให้แล้วว่ามันอาจจะต้องใช้กระทะหรือหม้อที่มันเป็นเทฟลอน
กระทะ ถ้าเป็นเทฟลอนเนี่ยมันจะติดน้อยกว่าก็ลอง่ควรที่จะใช้เทฟลอนดูแล้วก็ไฟไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าอันนี้อันนี้พูดตรงๆไม่แน่ใจเหมือนกันอืม
ใช ก็ยังไงขอบคุณขอบคุณมากนะคะพี่ยอดเชฟไทยนะคะก็ลองไปดูเพจพี่เขาดูนะแล้วก็ลองทำตามแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเรานะคะว่าทำมาแล้วทำได้ไม่ได้อะไรยังไงนะ
ยอดเชฟไทย จริงๆในนั้นมีหลายเมนูมากเลยนะรู้ที่แบบมันเป็นเมนูไทยนะแต่มันเป็นเมนูไทยที่แบบปกติคนเราทั่วไปคือไม่ได้ทำกันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วพี่เขามาสอนทำเพราะฉะนั้นนะใครที่แบบสนใจอยากจะทำเมนูไทยหลายๆเมนูเนี่ยก็ลองไปดูได้นะครับ
ได้เลยสำหรับ
ในยอดเชฟไทย
วันนี้แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
ต้องไปก่อนนะส่วนอาทิตย์หน้านี่นะเรายังจะมีเมนูดีๆแต่ขอไปดูก่อนว่าแบบเราควรไปเอาจากเพจไหน
คือตอนนี้เราออกไปหาสูตรยากมากเพราะว่ามันจะต้องไปเจอกับผู้คนมากมายเพราะฉะนั้นสูตรของพวกเราเนี่ยจะขโมยหรือดึงมาจากเพจดังๆที่ยอดแชร์เยอะ
อืม ใช่ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากแนะนำให้ไปทำตามเพจไหนเดี๋ยวเราทำให้
ๆโอ้สบายมาก
เราจะมาลองผิดลองถูกให้ก่อนว่า work หรือไม่ work
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งขนมไทยขนมฝรั่งพวกเราเนี่ยทำแม่งไม่ได้สักอย่าง
วันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับ สวัสดีครับ
แม่ถือหม้อ